ระหว่าง Awareness กับยอดขายอยากได้อะไรมากที่สุด
สำหรับ
ยากอยู่นะ
Marketing Communication คิดว่า Awareness เพราะว่า Awareness มันจะสร้าง branding ได้ คือยิ่งคนรู้จักแบรนด์เราเชื่อในแบรนด์เราอะเขาก็จะตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น เพราะเขารู้จักเรามาก่อนแล้ว
อือหือ
เหมือนแบบมันการคือการวางรากฐานมันคือการแผนระยะยาว
สร้าง awareness อืม
ถ้าเรายิ่งสร้าง awareness ได้เยอะ สร้าง branding ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ ระยะการแบบทำ marketing ระยะยาวมันจะใช้งบน้อยลง แล้วก็คนก็จะรู้จักเรามากขึ้น
อือหือ
แล้วก็ตัดสินใจซื้อเราได้ง่ายขึ้น
ยอดขายก็จริงๆ brand awareness อ่ะมันก็ก็เป็นส่วนสำคัญของการทำ content marketing หรือ communication ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆยอดขายก็มีความสำคัญก็คือพอเราทำแคมเปญหรือทำการตลาดแล้วอะเราก็หวังยอดขายเนาะว่าเออมันจะมีสร้างกำไรให้กับบริษัทได้ยังไงก็ก็ถือว่าเป็น
อืม
metric หนึ่งที่แบบเออแอบหวังเล็กๆว่ามันจะสร้างยอดขายได้ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่จริงๆแล้วก็แบบการสร้าง awareness อะมันก็สำคัญเพราะว่าอย่างที่อีฟบอกก็คือมันจะทำให้แบบ branding เราดูแข็งแรงแล้วก็
อืม
แบบว่าเป็นที่รู้จักแล้วก็เวลาเราจะทำอะไรต่างๆแบบขายเซลล์ออกไปขายหรือว่าไปพูดลูกค้าบอกต่ออะไรเงี้ยก็แบบมีคนรู้จักมันก็จะทำให้แบบเออเราแข็งแกร่งแล้วก็เหมือนแบบเป็นโนหนึ่งในในใจของลูกค้าอะไรเงี้ย
อืม อืม แต่ก็เข้าใจว่าสุดท้ายแล้วยอดขายก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่า
ใช่
มันอยู่ในทำเอางบไปลงกับ awareness
อืม
ก็ได้ประมาณนึง แต่ว่าถ้าลงไปแล้วเหมือนแบบตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันก็
อืม
การทำธุรกิจก็ต้องมีกำไรเนาะ สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ต้อง
ใช่
come back กลับมาว่าในระยะไม่ว่าระยะสั้นหรือระยะยาวสุดท้ายต้องสร้างยอดขายให้กับแบรนด์ได้
ยอดขาย ยอดขาย ใช่